เอาล่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ patch ใหม่เพิ่งอัปเดตเลยสำหรับ episode 6 Act 2นี่ หวังว่าซีซั่นนี้น่าจะได้เล่นเยอะหน่อยนะ rank ก็เพิ่งรีโอเคสวยงาม เป็นสามเหลี่ยมอันใหม่ล่าสุด แล้วก็จะมี patch note รุ่นนี่นั่น นี่ขวาล่างเนาะ patch note ไม่อ่าน เอาเป็นว่าหลักๆเลยนะ คลิปนี้ไม่ได้พูดถึง patch แต่จะให้ดูคร่าวๆเฉยๆ ก็ agent ตัวใหม่เนาะทุกคน ถ้าอยากเล่นเลยอะถ้าเราอยากได้ต้องทำไง ต้องเก็บไปถึงเลเวล5โอ้โห 20,000 30,000 90,000 130,000ไอ้140,000 200,000เราต้องเก็บ 200,000 XP อ่ะเพื่อให้ได้ เพราะฉะนั้นเราใช้เงินแก้ปัญหา แต่ประเด็นคือใช้เงินแก้ปัญหาไม่ได้เพราะ point ไม่พอตอนนี้point ไม่พอที่สำคัญไปกว่านั้น วันนี้ไฮไลท์เลยที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ ONI 2.0 ไอ้ข้างล่างไม่ต้องไปดูนะ เอาจริงๆนะ รู้สึกว่าข้างล่างก็น่าซื้ออยู่นะ แต่ว่าskin Guardian ก็มีแล้วไอออนก็มีแล้วดูอันนี้ดีกว่า ดาบที่เขาว่ากันว่าต้องมีนะ ONI 2.0 เนี่ยต้องมีเพราะว่ามันในเกมไม่เคยทำมีดที่มันถือแบบนี้มาก่อนที่เป็นดาบที่ถือแบบนี้ เพราะฉะนั้นไหนๆก็จะซื้ออยู่แล้วปกติถ้าเกิดว่าฉันจะซื้อมีดนะมันแพงมากเดี๋ยวดิ5,350อ่ะก็ไหนๆก็ถ้าจะซื้อมีดแล้วนะ ก็ซื้อมาให้หมดเลยแล้วกันทั้งเซตซึ่งจริง ๆ แล้วตั้งแต่เคยเล่นมานะอ่ะทุกคนดูจากคอลเลกชันไม่เคยซื้อเซตอื่นเลยนอกจาก Prime 2.0 สังเกตว่ามีแค่เซตเดียวนะที่มีปืนครบเซตเนี่ย Frenzy Bucky อ่ะจริงๆมันมี Phantom อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เนาะ Frenzy Bucky Phantom Odin แล้วก็มีด Prime 2.0 เนี่ยเป็นอันเดียวที่ซื้อ และใครที่มาดู stream ก็จะเห็นว่าทำไมใช้แต่มีดนี้ จากใจเลยนะ มีดมันแพง อ่ะโอเค ทุกคนก็น่าจะเห็นราคาแล้วนะว่ามีดมันแพง แต่ถ้าว่าถึงเวลาแล้วแหละ ใช้ Karambit มานาน 2 ปีแล้วอะถ้าเกิดว่าเราเติมเราต้องการกี่ point เนี่ย อันนี้คือ 5,350 เนาะไม่ใช่ 7,100 ดิทั้งเซ็ตบวกกับ agent อีก 1,000 เพราะฉะนั้นก็ต้องมีทั้งหมด 8,100 เนาะ 8,100 ก็แพ็กใหญ่สุดไปเลยละกันเนาะ 2,800 บาท 11,500 แล้วก็มีช่องทางให้เลือกนู่นนี่นั่นเนาะก็มีหลายช่องทางดี แต่มันจะมีช่องทางไหนดีไปกว่า Gaming Nation เลยทุกคน อันนี้ไม่ได้ขายของนะ ก็เป็นช่องทางเฉยๆว่าเผื่อใครที่แบบว่าไม่รู้จะเติมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติฉันจะเข้ามาเช็คดูว่าแบบมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง จริงๆแอบดูมาแล้วแหละ เพราะว่าตั้งใจจะเติมอยู่แล้วไง ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอันนี้นะบางที่ดีที่สุดเนาะเติม point เกม Valorant คุ้มสุดถึงวันที่ 15 มีนาเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ จริงๆ มันจะมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถ้ายิ่งเป็น Account ใหม่ก็จะยิ่งมีโปรโมชั่นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้ไม่ต้องเติมให้ดูนะ ขอข้าม phase นี้ไปเลยแล้วกัน ขอเติมกันโอเค เรียบร้อยซื้อจริงไม่ได้โมเด้งเข้าไปแล้วเรียบร้อยแม่ ไม่ได้เห็น point เยอะขนาดนี้มาก่อนแบบไม่ใช่เยอะขนาดนี้มาก่อนแบบไม่ได้เห็นขนาดนี้มานานแล้วเพราะปกติไม่ได้เติมเยอะซื้อแพ็คอะไรขนาดนี้เนาะ Battle Pass สงสัยซีซั่นนี้ก็ไหนๆก็เติมเยอะแล้วอะเราเอามันให้หมดเลยแล้วกัน Battle Pass เอย skin เอยเอางี้เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันเริ่มจาก agent ซื้อแต่ยังไม่ได้ให้ดูนะเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเดี๋ยวคลิป agent ใหม่เดี๋ยวแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันมาก่อนเลยสำหรับ agent ใหม่เก็กโก skill ไม่ต้องอ่านหรอกเดี๋ยวมันจะยาวแล้วก็ต้องโดนแล้วสำหรับเซตนี้ ไป ปั๊บเรียบร้อยซื้อแล้วไม่ใช้เนี่ยถือว่าผิดเพราะฉะนั้นทุกกระบอกที่ซื้อมาเปลี่ยนให้หมดถ้าทุกกระบอกที่ซื้อมาเปลี่ยนให้หมดเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาก็คือไอ Radianite Point เนี่ยหรือไอตัว R เนี่ยมันจะหมด ค่อยๆอัพไปค่อยๆอัพไป ไม่อัพมันก็เป็น skin ล้นๆธรรมดาไม่มีเอฟเฟกต์เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ คือยังไงมันถ้าจะใช้มันก็ต้องอัพว่ะทุกคน ไม่รู้ว่าแต้มจะเหลือเยอะแค่ไหนนะถ้าเกิดว่าอัพทุกกระบอกอะ พอปะเนี่ย เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอขออัพเฉพาะที่แบบใช้จริงๆก่อน สีธรรมดา สีทองเขียว ขาว ใช้นี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเลือกสีทีหลังอัพก่อน มันจะมีอะไรกระบอกนะ Ares เฮ้ยในที่สุด Ares ฉันก็มีเอฟเฟกต์สักที ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะต้องรอมันแบบกลับมาโกงอีกครั้งอะสีเราจะไม่ซื้อสุรุ่ยสุร่ายเนาะสีมัน15ต่อกระบอกอะเฮ้ยอย่างนี้หมดนะเนี่ยหมดนะเอาจริง เฮ้ยพูดเป็นเล่น ถ้าซื้อตอนนี้เหลือ45ซื้อสีได้แค่3กระบอกเพราะสีมันกระบอกละ15ที่น่าซื้อคือมีดอ่ะน่าจะเปลี่ยน เฮ้ย เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ แม่งชอบ2อันแต่ว่า point มันจำกัดไงแล้ว point แพงมากทุกคน point อันเนี้ยไอ Radianite point เนี่ยมันแพงมากต้องแบบ วิธีที่จะได้มันมาแล้วคุ้มที่สุดคือเติม Battle Pass แล้วเก็บเนี่ยเก็บตามทางอะซื้อเลยไม่ต้องคิด ซื้อทุกอย่างวันนี้วันช้อปปิ้ง ซื้อให้หมด ซีซั่นนี้ฉันจะเก็บให้ครบเลเวล50มีดนี้ต้องเจอกันไม่ได้อยากได้แต่ว่าเก็บไปเพราะไหนๆก็เติม Battle Pass ไปแล้วไงอ่ะ2อย่างที่จะต้องซื้อคือสีปืนกับสีมีดก็จะเหลือแค่15แต้มหมดที่เก็บมาทั้งหมด อันเนี้ยคือชอบแบบ เขียวว่าเฉยๆแต่ว่ารู้สึกว่าสีชมพูมันสวยส่วนอันเนี้ยสีทองมันสวย น้ำเงินขาวทองมันดูไม่ค่อยเด่นอ่ะ น้ำเงินขาวทองก็ตัดสีคลาสสิกก็ มันดูยังไงวะ สีคลาสสิกมันดู colorful อ่ะแบบสีเยอะอ่ะ ออร่าเขียวก็เฉยๆเพราะฉะนั้นจะมี2ตัวเลือกคือไม่ทองไม่ออร่าทองก็ชมพูเนาะ หรือถ้าเลือกไม่ได้เอามัน2สีเลยคือต้องเข้าใจว่ามันมีน้อยนะไอ Radianite Point เนี่ยนะมันซื้อพร่ำเพรื่อไม่ได้นะถ้าอันเนี้ยรู้สึกว่าออร่ามีดทอง ไม่ขนาดนั้นอะ สีปกติก็เขียวไม่สวยเพราะฉะนั้นก็จะมีให้เลือก2อันคือเขียวชมพูเนาะกับ ขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินมีดอะสวย เลือกไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยที ไม่คิดเลยว่าการเลือกสี skin มันจะเครียดขนาดนี้นะเอาจริงๆนะไม่เคยคิดเลยจริงๆ ถ้าเราคิดนานกว่านี้มันก็ไม่ได้ซื้อสักทีอ่ะโอเคงั้นปืนเป็นดำทอง มีดล่ะ อย่าคิดเยอะ เพราะว่าคิดมาเยอะแล้วอย่าคิดให้มันเยอะไปกว่านี้เลย ไป ถึงเวลาทดสอบ นี่คือช่วงเวลาของการทดสอบก่อนจะไปทดสอบในห้อง deathmatch ขอลองดูในฝึกซ้อมหน่อยสิ นิดนึงนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปลองใน deathmatch สิ อุ้ย ไม่ชินเลย ต้องให้มันแบบให้สมกับเป็น agent ประจำด้วย ไม่ชินเลยอ่ะมันแบบ คือเข้าใจป่ะว่าถ้าเป็นมีดอื่นอ่ะมันจะแบบว่ามันจะมีควงมีอะไรใช่ป่ะอันนี้คือยิงเสร็จปุ๊บมันแค่แบบ เนี่ย ไม่รู้นะใครมีความเห็นยังไงก็ ลองว่ามาในคอมเมนต์แล้วกันแต่ว่าส่วนตัวฉันว่าควงมันเท่กว่าปะ รู้สึกว่าควงมันให้ความรู้สึกที่แบบเท่กว่า เนี่ย ยิงเสร็จปุ๊บ เนี่ยยิงออฟอ่ะ เนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบ ไม่ควงอ่ะมันไม่ฟึบฟับอ่ะแต่แบบเราเลือกมาแล้วนะถ้างั้นเราก็คงอยู่กับมีดนี้อีกนานอยู่นะ เอาไว้กดควงเล่นอ่ะเนี่ย คือต้องเป็นคนที่เอาจากใจเลยนะต้องเป็นคนที่ชอบกดควงเล่นนะได้อยู่ เอาเป็นว่า เราได้มันมาแล้วตอนนี้มันเป็นของเราเรียบร้อยแล้วถ้างั้นก็ช่างมันนะ อ่ะปืนมีเอเรสเฟนซี่อ่ะดูเฟนซี่สิ เสียงเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเอาสกอตเทปพันไว้อ่ะ ไม่ได้แย่แต่ว่าปกติจริงเฟนซี่ไม่ค่อยได้จับอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับ Prime อันนี้มันให้อารมณ์แบบ ปืนพันพลาสติกอะ Prime มันจะแบบว่าปืนเลเซอร์ต่างดาวอะ ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ซื้อมาแล้วเว้ยใช้หมดอะเอเรส อ๋อเสียงไม่เปลี่ยนเลยเหรอ เสียงมันเปลี่ยนยังเนี่ย เอเลสเสียงไม่เปลี่ยนเลย ผิดหวังกับเอเลสนะอันนึง เฮ้ยคุ้มไหมเนี่ยซื้อมาแล้วด้วย เสียง Vandal เหรอ ให้ความรู้สึกแปลกๆ คือปกติแล้ว Vandal มันจะเป็นเสียงปืนแบบปุ้ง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 อ่ะ อันนี้มันให้ความรู้สึกแบบเก็บเสียงไปเลยอ่ะกลายเป็นแบบอารมณ์แบบ Vandal เก็บเสียงเลย ความดุดันมันจะหายไปนิดนึงหรือเปล่า ก็ได้แหละ ไม่ได้ได้ไง ซื้อมาแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปลองยิงดู ความรู้สึกเปลี่ยนเลยอ่ะ เปลี่ยนเลยจริงๆ
Deathmatch. Warm up.
มาแล้วพวกคนที่ซื้อ skin นี่คือตอนอุ่นเครื่องไม่เฟนซี่แล้วเพิ่งมา ไปไหนอ่ะ โอ้โหหัวสองนัดจะไม่ตายอีก
Deep breaths, everyone.
คงไม่ค่อยได้ ใช้แบบเฟนซี่อ่ะ
Your hearts are pounding.
Fight!
มัน <laughs> ปืนคงไม่ได้ใช้หรอกเอเรสอะ <laughs>
Raise dead.
พอ มาเรามาลองของจริงที่เราซื้อดีกว่าที่เราลงทุนได้มากที่สุด Vandal นั่นเอง มันแบบ feeling ในการยิงเปลี่ยนเยอะเลยอะ เปลี่ยนเยอะเลย ความดุดันของ Vandal หายไปแล้ว เสียงอะ คือปกติแล้วอะ Vandal อะเวลาแบบมีพวกปืนมันอะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนปืนมันยิงแรงด้วยความแบบเสียงที่มันออกแนวทุ้มหน่อยกระหึ่มหน่อย ตอนนี้กลายเป็น Vandal เก็บเสียงเลย
Phoenix Kid.
โอ้กลางหัวเลยเมื่อกี้คอสแฮร์ไม่อยู่กลางหัวตรงไหนวะ กึ่ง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 เหมือนคนใช้ Phantom อะ
Raise dead.
ความรู้สึกนะความรู้สึกนะ แปลกดี
You're nothing. Phoenix kill. Results.
เดี๋ยวลองสเปรย์ดู จะได้สเปรย์หรือเปล่าเหอะ
Breach killed.
มันได้นะแต่มันไม่ตาย
Adios. Results.
โอ้ยเยอะไปหมดเลย
10 kills remaining.
ความรู้สึกเหมือนใช้ Phantom ลั่นช้า เวลาสเปรย์นะ
Finished. You're nothing.
มันลั่นไวไงมัน Phantom ลั่นไวไงเรา Phantom ลั่นช้า
Five kills remaining.
Insane.
แต่จริงๆก็ไม่ได้แบบไม่ได้แนะนำให้สเปรย์ Vandal เท่าไหร่ก็อันนี้แค่แบบว่าลองให้ดูเฉยๆมันให้ความรู้สึกเหมือนจับมันเหมือน Phantom จริงๆนะความรู้สึก เสียงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราถือ Phantom อ่ะ แต่มันลั่นช้า
One kill remaining.
โอเค เดี๋ยวจะมาความรู้สึกแล้วกัน ไหนๆก็เสียเงินไปแล้ว แพงอยู่นะถือว่าแพงอยู่นะเซตปกติไม่ค่อยซื้อเซตนะสำหรับ skin เนาะ skin นี้นะทุกคน Oni 2.0 เนาะที่เขาเรียกกัน Oni 2.0 เนาะ Frenzy Vandal Ares Boot โอ้เหลืออีกกระบอกนึง ด้วยความที่อันนี้มันเป็นการอัดคลิปเนาะไม่ได้ไลฟ์ลืมว่ามีบูลด็อก คือหันไปที่ในไนท์พอยต์แล้วแบบ no อัพได้ขั้นหนึ่งก็ยังดีวะ โอ้โห ไม่ถ้าเกิดว่าเห็นก่อนน่ะ จะไม่อัพ Frenzy ไง เพราะว่า Frenzy มันมี Prime อยู่ที่อัพไว้แล้วอ่ะ เออ แล้วฉันรู้สึกว่า Frenzy มันโอเคนะ แล้วตอนนี้คือซวยละบูลด็อกไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่ได้ลองด้วย ไม่เป็นไร ช่างมัน ปืนคนไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว หลักๆอ่ะ สรุปนะ ส่วนตัวเลยทั้งหมดเนี้ยมี Frenzy Vandal Bulldog Ares แล้วก็มีดเนี่ยสำหรับราคา 7,100 แต้มนะ ถ้าเต็ม 10 อ่ะ skin นี้เซตนี้นะ เอาไปส่วนตัวนะ ถ้าภาพรวมเอาไป 5 พอ คือ Frenzy ก็เฉยๆ ไม่ได้ชอบเลย รู้สึกว่า Frenzy ไม่โอเคเท่าไหร่Ares เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเสียงก็ไม่ได้รู้สึกอะไร บูลด็อกไม่ได้ลองแต่เท่าที่ฟังดูโอเคอยู่ พอแบบ พอโอเคอยู่ มันให้แบบคือเซตของ Oni อ่ะมันออกแนวให้ความรู้สึกเหมือนว่าเอาผ้าพันอยู่อ่ะเอาผ้ามาพันปืนไว้อ่ะ เออแต่ Ares ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะ Ares ไม่ได้รู้สึกว่าพันปืนขนาดนั้นนะคือ Ares มันก็ยังมีความเป็น Ares มันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนสไตล์ของปืนไปเลยแต่ vandal เนี่ยเปลี่ยน คือ vandal มันออกแนวเป็นแบบเป็นกลายเป็นเสียงคล้ายๆ Phantom เลยอ่ะ คือมันจะมีเสียงทุ้มอยู่แหละ ยังมีเสียงปุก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 อยู่แหละ แต่ว่าปกติแล้วปืน Vandal มันจะเสียงแบบ มันจะออกแนวแบบเนี่ยขนาดมันเป็นเลเซอร์อ่ะมันก็ยังมีความทุ้มของมันอยู่ แล้วพวก skin อื่นๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นเสียงแนวทุ้มหมดเลย ลองสังเกตนะ มันเป็นคอนเซปต์ของ Vandal อยู่แล้ว ที่แบบว่าจะเป็นแนวแบบเสียงทุ้มหน่อย อ่ะ อันนี้จะเป็นทุ้มแบบแตกๆนิดนึง เออ สรุปคือ Oni จะเป็นแนวพันผ้า ภาพรวมเอาไปละ5คะแนนเนาะ ต่อมาแยกแล้วกัน 3 กระบอกนี้ไม่ให้คะแนนแยกนะ ให้คะแนนแยกเฉพาะ Vandal กับมีด มีด คือเอาจริงๆ Karambit ฉันก็ไม่ได้ชอบ ก็เลยแบบว่า เออซื้อก็ดี แต่ถ้าเทียบจริง ๆ แล้วอะถ้าให้คะแนนมีดอะก็คงได้แค่ประมาณ6อะเอาไป 6 ถ้าใครที่ชอบกดดูอาวุธบ่อยๆอะอาจจะให้คะแนนมากกว่านั้น แต่ปกติฉันไม่ได้เป็นคนชอบควงมีดเล่นอะไม่ได้แบบชอบกด Y เล่นอะเพราะฉะนั้นมันจะแบบมันเอาขึ้นมา มันไม่มีมันไม่ลำอะว่างั้นเถอะ แล้วก็มันไม่มีเสียงแบบ คือถ้ามันมีเสียงแบบสักนิดนึงอะที่มันแบบเป็นเสียงที่มันเท่ๆอะมันธรรมดาไปอะอ่ะส่วนตัวนะมีดถ้าเราไม่ได้กดดูมีดหรือเราไม่ได้ใช้มีดเพื่อสังหารศัตรูมันธรรมดาไป ซึ่งในเกมเกมหนึ่งมันจะมีสักกี่ครั้งที่เราได้ใช้มีดในการสังหารศัตรูมันให้ความรู้สึกเฉยๆป่ะ เพราะฉะนั้นมีดเอาไป6พออันเนี้ยฉันไม่ชอบมีดแบบนี้อันเนี้ยไม่ชอบแต่ถ้าจะเทียบจริงๆอ่ะถ้าจะให้คะแนนมีดไหนระดับ9ถึง10นะขอเป็น อันเนี้ยต้องเป็นมีดอย่างเงี้ย ควงสิพี่ ต้องเป็นอย่างเงี้ยเป็นสไตล์แบบว่ามีเอฟเฟกต์หน่อยตอนที่งัดควักขึ้นมาอ่ะอย่างอันเนี้ยก็แบบ อันเนี้ยฉันก็ไม่ชอบ แต่อย่างน้อยเสียงมันแต่ว่ามันมีเสียงอ่ะคือฉันไม่ชอบมีดเพราะมันใหญ่อันนี้คืออันมันใหญ่มันเป็นดาบอะ blade อะ ขนาดมันใหญ่แล้วมันให้ความรู้สึกว่ามันเกะกะ แต่มันมีเอฟเฟกต์ตอนที่ควักขึ้นมามีเสียงสายฟ้าอะไรเงี้ยอันนี้ดูดีถ้าติดก็ติดเรื่องเสียงอะ รู้สึกว่ามันน่าจะมีเอฟเฟกต์ตอนที่ชักดาบขึ้นมามากกว่านี้แล้วก็มีเรื่องเสียงที่ดีกว่านี้ส่วนตัวก็ถือว่าผิดหวังนิดนึงนะ คิดว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรมากกว่านี้ต่อมา vandal สุดท้าย vandal เนี่ยถ้าใครเป็นคนที่ ชอบ skin แบบว่าเก็บเสียงตอบโจทย์แน่นอน ส่วนตัวนะให้8ละกัน vandal ให้8คือไม่ได้ถึงขั้นว่าชอบขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็น skin ที่จะหยิบมาใช้ละกันถือว่าถ้าเกิดว่าเบื่ออันอื่นก็จะหยิบมาใช้ ล่าสุดนี่เพิ่งซื้ออันนี้เพิ่งซื้อเลย2วันเองบุ๋งบุ๋งเนี่ย ยังใช้ได้แค่แป๊บเดียวเองบุ๋งก็มีความทุ้มเวลายิงอ่ะไอ้ปืนบุ๋งบุ๋งเนี่ยก็มีความทุ้ม เนี่ย มันเป็นแบบเสียงทุ้มแล้วตามมาด้วยเสียงน้ำบุ๋ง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 ตามมา ก็ถ้าใครชอบแนวเก็บเสียงก็ถือว่าโอเคเอาล่ะสรุปโดยรวมแล้วภาพรวมก็อย่างที่บอกว่าฉันว่าเซตนี้นะถ้าจะซื้อทั้งเซตนะเอาไป5แต่ซื้อมาแล้วถ้างั้นปลอบใจตัวเอง เอาไป7ละกันอย่างน้อย vandal เป็นปืนที่เราน่าจะใช้เยอะที่สุดเราน่าจะหยิบมาเยอะที่สุดมีดก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศสับไปสับมาเบื่อแล้ว karambit ใช้ karambit มา2ปีแล้ว ถึงจะไม่ค่อยเล่นเกมนี้ก็เถอะนะแต่ว่าใช้มา2ปีแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอันจบ เสียดายบูลด็อกเสียดายบูลด็อกน่าเป็นอันจบเท่านี้เนาะสำหรับการ review skin โอนิ 2.0 กับดาบโอนิมารุ คูนิซึนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ายังอยากจะซื้ออยู่หรือใครที่ลังเลอยู่เอาไปประกอบการตัดสินใจใครที่อยากจะซื้อจริงๆก็เมื่อกี้เท่าที่ test เท่าที่ดูก็น่าจะพอเห็นแล้วนะเนาะว่ามันน่าซื้อไหมหรือว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าฉันคิดว่าคนส่วนมากที่ซื้อคงไม่ได้คิดเรื่องความคุ้มค่าแล้วมันเป็นความสุขที่อยากใช้เงินนะประมาณนั้น เอาล่ะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกคลิปช่องนี้เป็นครั้งแรกแล้วไงก็ฝากกด sub ให้ด้วยแล้วก็ใครที่ดูมานานแล้วหรือเพิ่งมาดูก็ตามก็ช่วยรบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตัวใหม่เจอกันตัวใหม่คลิปหน้าเจอกันตัวใหม่แน่นอนบ๊ายบาย